อ่าฮะยินดีต้อนรับทุกๆคนครับเข้ากลับมาสู่ช่องผมอีกแล้วนะครับ ซึ่ง ก็วันนี้ผมไม่มีอะไรมากหรอกผม รีหาคลิปลงไม่ได้เพราะมันไม่มีฟีเจอร์อะไรให้เล่นไง จริงๆคือแบบช่างมัน จริงๆผมก็ได้ไปพบอะไรก็ไม่รู้อยู่เหมือนกัน ซึ่ง ใครพบก็บอกด้วยอ่ะเนี่ย ใช่ครับ Christmas Merry นี่จงใจใช้เป็น Easter egg แน่ๆเลยครับ ที่ชื่อว่าที่เอาไว้สำหรับนี่ น่าจะเป็น Easter egg อะมั้งอะสำหรับ ช่วงใกล้ๆวันคริสต์มาส ว่าแต่ตัวนี้มันมีหรือเปล่าล่ะ ไม่มีนะ มันไม่มี Easter egg อยู่ในนี้ด้วยครับ ไหนกันเนี่ยเรา เอาคราวนี้เอาจริง มันเหมือนเป็น Easter egg เป็น Easter egg แน่นอนแหละ เพราะว่ามันไม่มีตัวธรรมดาตัวไหนเราจะปั้นเป็น hyper ได้ แต่มีตัว3ดาวอยู่ ใช่แล้วครับ มันเป็น Easter egg เหมือนจะเป็น Easter egg เล็กๆน้อยๆอ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกจริงๆ คือ ผมอยากจะเล่นกิวอ่ะ แต่ว่า กิวเลตเยอะ ใช่ครับ ใช่ครับ กิวผมกากมากเลยเพิ่งสร้างใหม่ แล้วเราก็ดัน ลืมไปอีกอย่าง โอ้ยไม่น่าสร้างในช่วงนี้เลย เนาะ นี่กิเลตกิวเลตยังไม่เปิดเลยครับ ก็ รอเปิดเมื่อไหร่มันจะเตรียมขุนกิวให้เทพละ ฉะนั้น เข้ามาสักหน่อยก็ได้นะ ใครที่แบบเป็นเพื่อน ผมอะ จริงๆไม่ต้องเข้ามาก็ได้นะ เดี๋ยวผมค่อย ทำกิวให้เทพขึ้นก่อน โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ เข้า เห็นแล้วอายชะมัดเลย ก็ ใครอยากจะเข้าก็เข้ามาได้นะ แต่เชื่อเหอะว่าไม่มีใครอยากเข้ากิวผมหรอก แจ้งมา ก็คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ละกัน บอกจบไปหลายรอบยังไม่เห็นจบเลย ก็ เดี๋ยวพอจบคลิปนี้หลังจากนั้นผมก็ค่อยไปเล่นกิลเลตนะ ถ้าเปิดเมื่อไหร่นะ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็ ชอบก็กดไลค์ แล้วก็กดติดตามด้วยที่ผมหายไปเพราะว่า ผมหาคอนเทนต์อะไรไม่ได้ไง ใช่ครับ คิดไม่ออกอ่ะ ผมก็เลยตัดสินใจเลือกมาเล่น Line Ranger จริงๆแหละ จริงก็เล่นมาแล้วอ่ะ อวดเล็กน้อย จริงมันไม่น่าอวดแหละ มันน่าเจ็บด้วยซ้ำอ่ะ โอ้อนาถาแค่ไหน อยากได้ริวดันได้ เวลมาแทน โอ้ ริวนี่ใช้งานได้เรื่องมากๆเลยนะตัวเนี้ย เจ็บใจเลย ได้เวลมาแทน เอาเหอะ เอาเหอะ เป็นตัว limited เดี๋ยวหาไม่ได้อีกแล้วหลังจาก วันที่ 28 โอเคครับ ขอบคุณที่รับชม หลายรอบแล้วปิดคลิปได้แล้ว ครับ